สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับคลิปจากช่องชัชวานสไตล์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไป ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีนะครับ เปลี่ยนชื่อ Facebook นะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อ Facebook ได้นะครับ วันนี้ก็ จะมาทำคลิปสอนให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข่าวสารนะครับ เมื่อผมลงคลิปแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารนะครับ และข้อมูลดีๆจากช่องชัชวานสไตล์นั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับ เข้าไปที่แอป Facebook ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเจอรูปแบบของ Facebook แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เรานะครับ เข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวามือเรานะครับ กดเข้าไป ก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับนะ เมื่อเรานะครับ เลื่อนลงมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ กดเข้าไป และให้เรานะครับ กดไปที่ตั้งค่า เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ เข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีของเรานั่นเองนะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับ กดไปที่ชื่อของเรา นี่นะครับ ให้เราอ่านดีๆนะครับ มันจะมีนะครับคำชี้แจงด้านล่างนะครับ ในสี่เหลี่ยมนะครับ แถบเทาๆนะครับ หากคุณเปลี่ยนชื่อบน Facebook ของคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกประมาณ 60 วันนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้เราต้องรออีก 60 วันนะครับ60 วันคือประมาณ 2 เดือนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่มตัวอักษรใหญ่ แล้วก็อักขระเครื่องหมายต่างๆนะครับ โดย ตอนที่ไม่ปกติหรือคำที่ไม่มีความหมายนะครับ ให้เรานะครับ พิมพ์ชื่อนะครับ ที่เราอยากเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนชื่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนด้านนี้นะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ โอเคครับ ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ มันจะบอกว่าเรากำหนดให้คุณใช้ชื่อจริงนะครับ มันจะบอกให้เรานะครับ ใช้ชื่อจริงนะครับ เราก็ ใช้ชื่อจริงเลยนะครับ เราก็ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ให้เราเปลี่ยนแบบนี้ใหม่นะครับ โอเคครับเราก็ลองดูนะครับว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนได้แล้วนะครับ มันจะให้เลือกแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอาชื่อนะครับ เอาชื่อจริงอยู่ข้างหลัง แล้วก็นามสกุลอยู่ข้างหลังนะครับ นามสกุลอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ชื่ออยู่ข้างหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับใส่รหัสนะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็อ่านคำชี้แจงด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ภายใน 60 วันนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะให้เรานะครับทำการ บันทึกแล้วก็ตั้งค่านะครับ รหัสผ่าน Facebook ก็คือ รหัส password ของเรานั่นเองนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปนะครับ มันจะทำการเปลี่ยนแปลงชื่อให้เรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยน ชื่อได้เลยนะครับ ทำการใส่รหัสผ่านนะครับ โอเคครับ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อ Facebook ได้แล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ปัดหน้านี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ลองไปเช็คดูที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ว่า มันเปลี่ยนชื่อหรือยังนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูส่วนของชื่อจริงเราด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ Facebook นะครับ มีมาตรการชุมชนหลายอย่างนะครับ เราจะ เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่อแบบว่าที่เราตั้งเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราต้องตั้งเป็นชื่อจริงของเรานั่นเองนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ หรือว่าเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษ แล้วก็นามสกุลจริงภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องชัชวันด้วยนะครับ แล้วก็ใครทำได้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าทำได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ยังทำไม่ได้ก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็หมดเวลา ของช่องชัชวานสไตล์ลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ได้แจ้งเตือนแล้วก็รับข่าวสารจากช่องชัชวานสไตล์นะครับ วันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ